ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนด้วยครับเด้อ มื้อนี้ฝนตกลิ้นนะครับแต่ก็มาให้อาหารปลานะครับ อันนี้เป็นบ่อเอ่อปลาเข็งนะครับปลาเข็งเอ่อปลาหมอชุมพรนะครับเนาะเป็นหมอบ่รู้ว่ามัน อ่าสิขึ้นมากินบ่นะครับ นะครับ มียำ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 ปลาบ่หลายครับ อ่า ปล่อยเอ่อตั้งปีที่แล้วครับหาลอยโตตอนนี้เอ่อ ว่ามันบืนหนี้หมดแล้วล่ะบืนหนี้ไปหลายแล้วนะครับ ปล่อยตั้งปีที่แล้ว นะครับ ห้าร้อยตัว อ่าครับ ก็มีย้ำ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 ขึ้นมาอยู่นะครับ ประมาณนั้น นะครับปลาหมอชุมพรนะครับตัวใหญ่ครับ ถ้าเอ่อ เลี้ยวเห็นนี่ตัวใหญ่นะครับมันจะมีหมองจุดหนึ่งที่มันกิน กินดีๆอยู่อยู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิ ย่างให้อาหารมันไป นะครับ ขึ้นกินยากโอ้ไม่ขึ้นกินยากดอกมันอัน มันย่านไหมครับ <coughs> อยู่นี่มีทั้งเอ่อ มีทั้งนกนะครับเนาะนะครับนี่นี่ก็ ขึ้นกินดีอยู่อยู่มั่งนี่ มันมีนกมีอย่างขึ้นมาไหมครับมีนกมาพวกนก นกเจ้านกยังเห็นไหมครับ มามันก็เลยอันนั้น มันเลยหยัดนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มองนี้เราขึ้นกินดีก็โมครับ มันสิอยู่ตัวนี้ได้บุ หลายซุ่มตัวใหญ่ๆไหมครับ ลูกกล่องเห็นบ่ นะครับ มันฝนตกลิ้น ตอนนี้ฝนตกลิ้นนะครับนะ มันบ่ค่อยคือกินอาหารเลยบ่ อยู่ประมาณนั้นแหละ ถ้าเลี้ยวไป ถ้าเลี้ยวไปไกลๆก็สิจ้อมแจมจ้อมแจมจ้อมแจมขึ้นกินอยู่เนี่ยครับ ฝนตก อืมตัวใหญ่ครับค่อนข้างตัวใหญ่ ห้างเทียมมันลอยขึ้นมากินคือยังปลาถูกไปปกติปลาปลา ปลาหมอนี่เวลามันขึ้นมากินมันขึ้นมาสวบกินนะครับเราก็ลงไปนะครับห้างตัวก็ลอยกินอยู่ มันสิขึ้นบ่รอบนี่ นะครับ ฝนตกน้ำ ตอนนี้ก็ฝนตกเล่นอยู่ ฝนตกเล่นอยู่ก็ยางเบื้องหน้าเลยผม โอ้มีปลายังขึ้นปลาบ่ขึ้นกินเลย โอ้ย โอ้โดดเลยเว้ย นะครับอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองอยู่นิ่งๆบ้างนะครับแล้ว มันจะขึ้นกินวะ ตัวไงครับอยู่แล้วเล่า สองตัวโลสามตัวโลแล้วซุ่มซุ่มที่อยู่ในในสานี่นะครับซุ่มที่ท่านได้เบือนไป อยู่แล้วเล่าสองตัวโลสามตัวโล ซุ่มรุ่นน้อยก็มีครับ เอ่อห้าห้าตัวโลหกตัวโลก็มี ท่านได้ขึ้นมากินอยู่ท่านได้เอาขึ้นมากินล่องเบิงอยู่ครับแต่เคยได้อยู่ครับเคยเอ่อ เคยว่านแหได้นะครับ เอามาป่นกินโอ้แซ่บหลายปิ้งกินก็แซ่บ ปลาเค็งนี่ปิ้งครับปิ้งห้อยเกลือแซ่บหลาย นะครับ ประมาณนี้ ฝนตกนะครับฝนตกลิ้นมันก็เลยบ่ขึ้น เงียบกิ๊บ อืม นะครับ ขึ้นบังกกนี่ขึ้นบังดีแท้นะฮะ ประมาณนี้ ผมกำลังเลี้ยวหาอยู่ครับว่ามันจะขึ้นทางใดดู นะครับ ไม่ค่อยขึ้นกัน ปกติก็ลอยขึ้นมากินนะครับ ฝนตกลิ้นว่า ไม่ค่อยขึ้น ขึ้นว่าไร อยู่ใต้ห่มนี่หลายครับ คือกินตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยากให้เห็นอยู่ แล้ว นะครับอยู่ มันขึ้นมากิน ขึ้นมากินนะ ว่าได้ถ่ายคลิปนะเอ้ย อยู่ประมาณ คือบ่ขึ้นจบจับจบจับจบจับคือเขาเจ้าเนี่ยวะ สู้นี่ ต้มแจมต้มแจมนึงใช่นะครับ เริ่มเริ่มมาร่วมกันแน่ละ อ่าครับตัวใหญ่อยู่วานปลานิ่นมาปลาเข็ง ตัวใหญ่พูด ก็เอาไว้ผมก็ปล่อยไว้ในนี่นะครับเด้อ ผมหวังว่ามันสิออกลูกออกหลาน รอบก้อนนี่พอปลาหอดปลาลูกคอกครับอยู่อยู่นี่โอ้ ปลาเข็งหน่อยครับ พอหอดปลาลูกคอกครับ รอบก้อนมีปลาลูกคอกครับ ก็สอนไปครับสอนไปใช้กระช่างพอสอนไปใช้กระช่างเราก็เลี้ยงน้ำบัดที่นี่สอนไปสองคอกสามคอกใส่กระช่างเดียวกัน มันกินกันไหมครับบัดที่นี่ อ่า มันกินกัน ว่ามันกินกันเหลือกระช่างหนึ่งเหลืออยู่ ห้ากระช่างเหลือก็เหลือเป็นร้อยครับห้ากระช่างก็เหลืออยู่ประมาณสามสิบสี่สิบตัวยี่สิบตัวก็มี ผมกำลังคิดหาวิธีอยู่ ว่าเฮ็ดจั่งใด นะครับบางท่านก็ปล่อยธรรมชาติไปปล่อยธรรมชาติก็ลองเบิ่งอยู่ครับเพราะว่าแต่ว่าเออ มันก็มีตัวอื่นเนาะอยู่ในหันเนาะเพราะแม่มันก็เอาบ่อยู่นะครับมันก็ไล่สวบไล่หยังกันครับปลาขอ อันนี้ปลาเค็ง ศึกษาไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ก็นี่ครับก็ขึ้นมาให้อยู่นี่ครับจอมแจมจอมแจมอยู่ นะครับ โอ้ จอมแจมจอมแจมอยู่ ย่านครับย่านคนย่านเอ่อ เฮียงล่ะ มันมีนกนะครับเนาะ มีนก มันมีนกมาพวกนกอะไรมันก็มาจอบกินมัน นะครับ มีตัวเงินตัวทองนำเลยครับตัวหนึ่งผมกำลัง หาวิธีจับมันอยู่ตอนนี้หามันจับมันบ่ทันได้ สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ